สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนแต่งไบโอใน Facebook นะคะ หรือว่าคำอธิบายตนเองใน Facebook นั่นเอง เราจะทำเป็นสองแบบนะคะ แบบนี้แล้วก็เป็นแบบนี้ ความแตกต่างก็คือมันจะเป็นเครื่องเล่นเพลงตรงนี้นะคะ อันนี้ตัวเปิดเครื่องเล่นเพลงจะอยู่ด้านบน แต่อีกอันก็คือ จะอยู่ด้านล่างนะคะเนี่ยค่ะ ตัวเปิดจะอยู่ด้านล่าง องค์ประกอบก็คือจะมีอีโมจิแบบนี้นะคะ แล้วก็มีชื่อเพลง แล้วก็มีเครื่องเล่นเพลงตรงนี้ค่ะ เครื่องเล่นเพลงตรงนี้ แล้วก็เว็บที่ใช้นะคะ จะเอาไว้ให้ในในคำอธิบายใต้คลิปนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะคัดลอกไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิป เพื่อนๆก็สามารถคัดลอกเอาไปแต่งตกแต่งได้เลย แล้วก็ตัวเลขต่างๆ ตัวเลขนาทีต่างๆ ก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ เปลี่ยนตัวเลขได้ แล้วก็เว็บไซต์ที่เราจะใช้นะคะ ก็ใช้อยู่สองเว็บด้วยกัน เว็บที่หนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นเว็บที่ใช้พิมพ์ตัวอักษรนะคะ ก็จะได้แบบตัวอักษรแบบ แบบนี้นะคะ ที่มันจะไม่ใช่แป้นพิมพ์ของเราที่พิมพ์ธรรมดา มันจะเป็นตัวอักษรพิเศษประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกเอ่อเว็บหนึ่งก็จะเป็นเว็บที่เป็นตัวอักษรพิเศษที่เป็นตัวอักษรต่างๆ อย่างเช่นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ที่เรานำมาตกแต่งให้มันเป็นรูปร่างต่างๆ แล้วก็ใช้เป็นตัวตัวอีโมจิที่อยู่ด้านบนสุดนะคะ ตรงนี้ที่เป็นรูปหมีตรงนี้นะคะ เราจะเอามาใส่แบบนี้ วิธีการก็คือเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆ แล้วก็สามารถนำไปเข้าใน Google Chrome ได้เลยนะคะ เว็บสองเว็บนั้น วิธีการแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าเว็บที่ที่มันเป็นอีโมจิก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าตาเว็บเข้ามาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็จะมีอีโมจิหลากหลายมากเลยให้เราเลือกนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างๆ จะเป็นอีโมจิที่เขาแต่งมาให้เราแล้วนะคะ ที่จะเป็นรูปหน้าตาคนแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าคนแสดงอารมณ์รักสมหวังยิ้มนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกก็จะเป็นแสดงอารมณ์เศร้านะคะ ผิดหวัง เราก็สามารถ Copy ไปวางได้เลย ต่อมาก็เป็นหน้าคนรูปแบบอื่นๆนะคะ เพื่อนๆก็ดูว่าชอบอันไหน เลื่อนลงมาก็จะเป็นรูปสัตว์เนี่ยค่ะ ที่เราจะใช้รูปสัตว์หน้าหมีต่างๆนะคะ เราก็จะทำการ Copy หน้าที่เราชอบนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเนี่ย ตรงนี้ก็น่ารักนะ ตรงนี้นะ เวลาที่เราจะคัดลอกเราก็คลุมดำตรงนั้น แล้วก็กดคัดลอกนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวข้างบนตรงนี้นะ แล้วก็กดคัดลอกค่ะ แล้วก็ไปที่ Facebook นะคะ แล้วจากนั้นให้เรามากดที่จุดสามจุดตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลือกที่แก้ไขโปรไฟล์ แล้วก็มาตรงคำอธิบายตนเองตรงนี้นะคะ แล้วเลือกแก้ไข แล้วเลือกแก้ไขคำอธิบายตนเองค่ะ อันนี้ของเราเราจะลบออกให้หมดก่อนนะคะ อ่า ลบออกเสร็จแล้วก็จะมี มันก็จะถามว่ามีอะไรใหม่นะคะ ก็คือไม่มีอะไรแล้ว ต่อมาเราก็มาวางตัวอีโมจิที่เรา copy มาเมื่อกี้นะ กดค้างไว้แล้วก็เลือกวาง เนี่ยค่ะ ก็จะได้แล้ว ต่อมาเราก็จะขึ้นบรรทัดใหม่ไว้รอเลย แล้วเราจะขึ้นไว้สองบรรทัดนะคะ จากนั้นเราจะเอาชื่อเพลงมาใส่ค่ะ ชื่อเพลงเราจะไปอีกเว็บหนึ่งนะคะ เว็บที่ใช้เขียนเว็บไซต์ เอ ใช้เขียนตัวหนังสือนะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนอธิบายไว้เรียบร้อย ให้เพื่อนๆพิมพ์นะคะ พิมพ์ชื่อเพลงตามที่เราต้องการ แนะนำให้เป็นชื่อเพลงภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าเป็นภาษาไทย เว็บนี้ยังไม่รองรับภาษาไทยนะคะ ถ้าเป็นเราพิมพ์ภาษาไทยลงไป มันก็จะยังไม่เปลี่ยนฟอนต์ให้เรานะคะ อย่างเช่น อย่างเช่นอะ เราพิมพ์ชื่อดวงเดือน นี่นะคะ ชื่ออันนี้มันก็จะยังเหมือนเดิม ตัวฟอนต์ภาษาไทยก็ยังเหมือนเดิม มันจะเปลี่ยนแค่ภาษาอังกฤษให้เรานะคะ เนี่ยฟอนต์ภาษาอังกฤษเปลี่ยนเยอะมาก แต่ว่าฟอนต์ภาษาไทยก็ยังเหมือนเดิม อ่า เดี๋ยวเราจะไปลบออก เพื่อนๆลองพิมพ์ พิมพ์ดูได้เลยนะคะ แล้วก็ไป copy วางดูว่ามันได้ไหม ของ ของเราเราจะเอาแค่ชื่อเพลงนะคะ เพราะว่าถ้าเอาชื่อนักร้องไปด้วยมัน มันไม่พอ มันจะจำกัดตัวอักษรอยู่ที่ร้อยหนึ่งตัวอักษรค่ะ ถ้าของเพื่อนๆเป็นชื่อเพลงสั้นๆ ชื่อนักร้องสั้นๆ ก็สามารถเอาไปใช้ได้เลย ละเอย แต่พอเราพิมพ์ชื่อเพลงเสร็จ เราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นฟอนต์ต่างๆ มาให้เราเลือกที่เขาแปลมาให้เราแล้ว เราชอบอันไหนเราก็เลือกเอาเลยค่ะ มีแต่อันสวยๆเลย มีทั้งแบบที่เป็นตัวอักษรล้วนๆ แล้วก็จะเป็นแบบอีโมจิแจมด้วยแบบนี้นะคะ หรือว่าเราจะตกแต่งเพิ่มเติมก็ได้อีโมจิแล้วแต่เราเลย มีเยอะมากเลยนะคะ เนี่ยอันเป็นแบบขีดๆแบบนี้ก็ก็มีเยอะ เดี๋ยวเราจะเอาแบบ แบบเอียงที่มันเป็นหนาๆตรงนี้นะ แล้วก็กดคัดลอกค่ะ คลุมดำแล้วก็คัดลอกแล้วก็มาที่ Facebook นะคะ จากนั้นเราก็มาวาง ชึบ อ่า เสร็จแล้วก็กดขึ้นบรรทัดใหม่ค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆมาคัดลอกตัวที่เราเอ่อจะใส่ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะคะ ตรงเครื่องเล่นเพลงนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบเลยเราทำไว้ให้มีสองแบบค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาแบบแรกตรงนี้นะ แล้วก็กดคัดลอก แล้วก็ไปวาง เนี่ยค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะว่าทำไมมันชิดซ้ายหมด เวลาที่เรากดบันทึกมันจะเป็นจัดให้เป็นกึ่งกลางโดยอัตโนมัตินะคะ เสร็จแล้วเราก็ลองที่จะบันทึกดูได้ ตรงตรงตัวนาทีนี้เราสามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะ เราจะกดบันทึกนะ ชึบ กดบันทึกเสร็จแล้วกดกลับค่ะ ตรงนี้ แล้วก็มาดูที่ดูในมุมมองของฉันนะคะ ตรงนี้ เอ้ยดูในมุมมองของเพื่อน เวลาที่เพื่อนเข้ามาในโปรไฟล์ของเรา เขาก็จะเห็นเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เนี่ย ก็คือจะมีปุ่มเพิ่มเพื่อนอะไรได้เลย แล้วก็ตรงนี้ที่เราแต่งก็จะอยู่ตรงนี้ เราสังเกตว่ามันมันชิดกันกับชื่อเฟซของเรานะคะ ตรงนี้ ชิดกันแล้วก็ชิดกันกับตัวปุ่มด้านล่าง เดี๋ยวเราจะทำให้มัน แบบอยู่ห่างกันนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปกดแก้ไข โปรไฟล์ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าใครแบบชอบแบบนี้แล้วเราก็สามารถกดออกจากมุมมองได้เลยค่ะ แล้วก็กดกลับได้เลยนะ อันนี้เราจะกดแก้ไขนะคะ แล้วเราก็มาแก้ไขที่คำอธิบายของตัวเองค่ะ แล้วก็มาเว้นวรรคนะคะ เราเอาตัวเมาส์นะคะมาไว้หน้าสุดของรูปอีโมจิหมีตรงนี้นะ แล้วก็ เอาบรรทัดลงมาค่ะ เลื่อนบรรทัดลงมา เราเลื่อนมาสองแท็บแล้วเดี๋ยวลองก่อน แล้วก็เอาเมาส์ตัวเมาส์ มาไว้ที่หลังสุดค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมา หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า เราสังเกตตรงนี้นะคะว่ามัน ใช้ไปแล้ว เก้าสิบห้า ตัว เอ้ย เก้าสิบสาม ตัวจาก ให้ใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยหนึ่ง ตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเลื่อนด้านบนอีกอันนึง อ่า แล้วลองกดบันทึกดูนะคะ ชึบ จากนั้นลองกดกลับค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้มันห่างกันแล้ว ห่างกันแล้ว ตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะพอใจเลยนะคะว่าอยากให้มันห่างแค่ไหน เราก็กดห่าง อ่า หรือว่าลบขึ้นก็ได้ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเราพอใจแล้วเราก็กดที่ออกจากมุมมองได้เลยค่ะ แล้วจากนั้นก็กดกลับได้เลยนะ ก็จะอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ของเราแล้วแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ลองดูว่าเราจะปรับแต่งตรงไหนเพิ่มเติมก็ได้ หรือว่าจะใส่อีโมจิเพิ่มเติมตามที่ เพื่อนๆต้องการได้เลย อ่า วิธีการแต่งไบโอ Facebook ก็มีเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปต่อๆไปมาให้เพื่อนๆได้รับชมแน่นอน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ